ไปดูกันความน่ารักกันบ้างค่ะก็บอกว่าเป็นความฮือฮาสำหรับงานแต่งแบเลาะหรือว่านายอับดุลเลาะห์มาลีหนุ่มพิการไร้แขนขาชาวอำเภอสะบ้าย้อยค่ะของจังหวัดสงขลานี่แหละค่ะแต่งงานค่ะกับเจ้าสาวคนสวยจังหวัดปัตตานีท่ามกลางแขกที่มาร่วมงานจำนวนมากไปติดตามกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลามีงานแต่งที่สร้างความฮือฮาความน่ารักแล้วก็ร่วมกันยินดีแล้วก็ชื่นชมในความรักของทั้งคู่ค่ะซึ่งจัดขึ้นที่บ้านเลขที่ 40/4 หมู่ที่ 2 บ้านท่าทอนตำบลสะบ้าย้อยนะคะอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา เพราะว่าเป็นการแต่งงานของนายอับดุลเราะห์มาลีหรือว่าแบเลาะอายุ 31 ปี เจ้าบ่าวค่ะพิการไร้แขนขามาตั้งแต่กำเนิดเจ้าสาวคนสวยนี้นะคะชื่อ นางสาวรอฟิยะฮายีดือราแมอายุ 31 ปีเท่ากันค่ะชาวจังหวัดปัตตานีนะคะท่ามกลางญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายละค่ะแล้วก็แขกที่มาร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งจำนวนมากก็ต่างชื่นชมในความรักของคนทั้งคู่นะคะแม้ว่าเจ้าบ่าวจะพิการไร้แขนขาแต่เจ้าสาวก็ไม่รังเกียจพร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันค่ะสำหรับความรักของคนทั้งคู่แบเลาะเจ้าบ่าวเล่าว่ารู้จักกับนางสาวรอฟิยะเจ้าสาวเมื่อ 3 ปีที่แล้วโดยเจอกันครั้งแรกที่ตลาดนัดโคกโพจังหวัดปัตตานีซึ่งตนเองได้ไปขายของแฟนสาวก็ได้มาซื้อของซึ่งตอนพบกันครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรโดยแฟนสาวได้เข้ามาดูไลฟ์สดใน Facebook ที่ตัวเองขายของหลังจากนั้นก็เริ่มคุยกันเริ่มสนิทกันเป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งที่ปรึกษาให้กันและกันในหลายๆเรื่องกระทั่งตัดสินใจคบหาดูใจกันมาเดือนกว่าๆ ตัดสินใจแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเลยค่ะสำหรับทางด้านนายอับดุลเลาะห์มาลีหรือว่าแบเลาะนั้นนะคะเป็นคนสู้ชีวิตแม้ว่าร่างกายจะไร้แขนขาเพราะพิการมาตั้งแต่กำเนิดท่อนล่างเหลือแค่สะโพกไม่มีขาส่วนแขนทั้งสองข้างนี้นะคะก็กุดประมาณ ข้อศอกค่ะคุณผู้ชมโดยแขนซ้ายมีติ่งนิ้วโป้งเพียงนิ้วเดียว แต่ก็พยายามทำทุกอย่างเหมือนคนปกติเลยค่ะทั้งวาดภาพขายรวมทั้งขายสินค้าออนไลน์ขายของตลาดนัดอีกทั้งยังทำกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมแล้วก็เป็นที่รักของชาวอำเภอสะบ้าย้อยและยังเคยได้รับรางวัลนะคะคนดีของอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลามาแล้วด้วยค่ะนี่แหละค่ะเจ้าสาวคนสวยของเราค่ะเป็นคนจังหวัดปัตตานีนะคะ ขอชื่นชมกับความรักของคนทั้งคู่นะคะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ แหมน่ารักนะคะเห็นข่าวแบบนี้ในช่วงท้ายก็รู้สึกตื้นตันหัวใจไปด้วย